และนี่ก็คือแปลงผักไม้เฌอร่านะคะ ที่หมูอ้วนได้ใช้ตัวข้อต่อที่หมูอ้วนกำลังพูดถึงประกอบนะคะ แล้วหมูอ้วนก็ได้ปลูกผักไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ พอประกอบมาแล้วเนี่ยเราใส่ดินลงไปนะคะ แล้วเราก็ปลูกผักได้ง่าย ๆ แบบนี้นั่นเองนะคะ ผักเราก็เป็นระเบียบมีกรอบมีแปลงอย่างสวยงามที่สำคัญเนี่ยเราไม่ต้องไปใช้เครื่องมือหนักๆนะคะ ในการที่จะยกแปลงขึ้นมาเลย เรายกแปลงสำเร็จแบบนี้แล้วแค่เทดินลงไปเท่านั้นเอง
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับหมูอ้วนชวนทำเกษตรคนนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้หมูอ้วนจะมารีวิวสินค้าที่ทำขึ้นเองจากสวนของหมูอ้วนนะคะ นั่นก็คือ ข้อต่อของแปลงไม้เฌอร่าที่หมูอ้วนได้ทำคลิปเอาไว้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวหมูอ้วนจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างด้วยนะคะ ว่าคลิปนี้สนุกแค่ไหนจะได้ไปดูกันนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะคะ ว่าเจ้าตัวข้อต่อไม้เฌอร่าที่หมูอ้วนพูดเนี่ยเขาทำมาจากอะไรนะคะ แล้วมีขนาดไหนบ้างให้ทุกคนได้เลือกสรรมาชมพร้อมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือข้อต่อแปลงเฌอร่านะคะ ที่หมูอ้วนผลิตขึ้นเองนะคะ จากสวนของหมูอ้วนนะคะ ข้อต่อตัวนี้นะคะใช้กับเฌอร่าที่มีความหนานะคะ 0.8 มิลและมีความกว้างอยู่ที่ 15 cm นะคะ ตัวนี้จะใช้กับเฌอร่าชนิดนั้นนะคะ และที่สำคัญเลยเนี่ยวัสดุที่หมูอ้วนใช้ทำข้อต่อนี้นะคะ เป็นเหล็กนะคะ และก็ข้อต่อนี้มีน้ำหนักถึง ครึ่งกิโลนั่นเองนะคะอ้วนก็ยังมีอีกขนาดหนึ่งนะคะ ชมก็คือขนาดที่ใช้กับไม้แผ่นเฌอร่าที่มีความหนานะคะ 12 มิล แล้วก็ความกว้างของแผ่นเนี่ยอยู่ที่ 20 cm นะคะ ก็มีให้เหมือนกันนะคะค่ะ ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ การรีวิวสินค้าของหมูอ้วนยังมีอีกหนึ่งไซส์ที่ทุกคนอาจจะอยากได้นะคะ ก็คือแปลงผักขนาดสูงนะคะ ที่เราอยากจะปลูกผักสวนครัวนะคะ แต่อยากจะทำแปลงผักสูงๆหมูอ้วนก็ทำข้อต่อตัวนี้มาให้นะคะ แปลงผักขนาดสูงนี้นะคะ จะใช้กับไม้แผ่นเฌอร่าที่มีขนาดความหนาอยู่ที่ 0.8 มิลนะคะ แต่ว่าความสูงเนี่ยได้ถึง 30 cm นะคะ จะทำยังไงให้แผ่นเฌอร่าของเราสูง 30 cm ง่ายมากเลย ใส่ไป 2 แผ่นนั่นเองนะคะ ก็จะได้ความสูงที่ 30 cm นะคะ แปลงผักของเราเนี่ยก็จะสูงขึ้น สามารถใส่ดินได้มากขึ้น สามารถปลูกไม้ที่ใหญ่มากกว่าผักสลัดได้นั่นเองนะคะ อย่างเช่นไม้สวนครัวแต่ว่ากรอบของแปลงเนี่ยจะสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยในบ้านของทุกคนนั่นเองค่ะ นี่ก็คือข้อต่อทั้ง 3 ไซส์นะคะ ที่หมูอ้วนเนี่ยได้นำมาเสนอให้กับทุกคนเลยนะคะ ข้อต่อตัวนี้หาซื้อได้ที่ไหนนะคะหาซื้อได้ที่หมูอ้วนเท่านั้นนะคะเพราะว่าหมูอ้วนเป็นคนผลิตเองในสวนของหมูอ้วนนะคะไม่มีขายตามร้านทั่วไปสามารถสั่งซื้อได้ที่ ID Line ด้านล่างที่หมูอ้วนแท็กเอาไว้ให้อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะส่วนอุปกรณ์ทำแปลงตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นไม้ฝาเฌอร่าสามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนั่นเองนะคะค่ะส่วนราคาที่หมูอ้วนจะนำเสนอในวันนี้นะคะทั้ง3ไซส์3ราคานี้นะคะข้อต่อ1ตัวราคา100 บาทนะคะสำหรับข้อต่อ15 เซนติเมตรนะคะหนา 0.8 มิลสูง 15 เซนติเมตรตัวละ100 บาทนะคะ ข้อต่อ ความหนา 12 มิลสูง 20 เซนติเมตรราคา 150 บาท นะคะ และข้อต่อที่มีความยาว 30 เซนติเมตรหนา 0.8 มิล ในราคาที่ 200 บาทนะคะซึ่งเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้เพราะว่าวัสดุที่หมูอ้วนใช้นะคะเหล็กการันตีความทนทานนะคะ20 ปีไม่เป็นอะไรแล้วก็ได้ชุบสีกันสนิมและพ่นสีจริงทับนะคะให้สวยงามแน่นอนนะคะปลอดภัย 100% นะคะลงทุนครั้งเดียวใช้ได้ตลอดปีนั่นตลอดไปด้วยนะคะค่ะส่วนท่านใดที่สนใจนะคะที่จะรับไปใช้ที่บ้านหรือจะ รับไปเป็นสต็อกเอาไว้ก็ทักมาหาหมูอ้วนได้ที่ ID Line ด้านนี้เหมือนเดิมนะคะจากการรีวิวข้อต่อนี้นะคะในส่วนของหมูอ้วนนะก็ยังมีสินค้าไว้บริการส่งทั่วไทยทั่วประเทศเลยนะคะสามารถที่จะทักมาหาหมูอ้วนได้นะคะไม่ว่าจะเป็นดินปรุงปลูกที่ปลูกผักอะไรก็งามหรือปุ๋ยหมักเป็ดใส่ผักอะไรก็สวยนะคะและที่สำคัญน้ำหมัก3สูตรนะคะน้ำเชื้อกำจัดแมลงนะคะหรือจะเป็น งานเหล็กโรงเรือนชุดชั้นเหล็กขั้นบันไดชุดชั้นแนวตั้งที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอนี้ทั้งหมดนะคะหมูอ้วนก็มีบริการให้กับทุกคนเลยนะคะเพียงแค่ทักมาหาหมูอ้วนที่ ID Line ด้านล่างนี้นะคะแล้วเราก็จะได้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันทั้งแนะนำสินค้าทั้งซื้อสินค้าและพาทุกคนปลูกผักที่น่ากินไปพร้อมๆกันนะคะแบบที่สวนของหมูอ้วนได้ทำเอาไว้นะคะตลอดระยะเวลาที่ทำคลิปมานั่นเองนะคะนั้นเดี๋ยวเราไปประกอบแปลงกันเลยค่ะ วันนี้หมูอ้วนจะมา ทำขนาดกรอบแปลงเฌอร่าอยู่ที่ขนาดความกว้างของแปลง1 เมตรและความยาว1 เมตร 50นะคะเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยค่ะ แล้วก็ปูพลาสติกก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะประกอบในการใช้กรอบตั้ง ขึ้นมานะคะ ตัวนี้หมูอ้วนจะเรียกว่ามุมฉากนะคะ สี่มุมนะคะ เมื่อเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูอ้วนก็ได้เพิ่มน็อตตัวนี้ขึ้นไปนะคะ ให้เราเนี่ยได้ขันเพื่อที่จะดัดให้แผ่นเฌอร่าเนี่ยแน่นนะคะ ก็ขันทั้งสองแผ่นได้เลยนะคะ คือตัวนี้เพิ่มเพื่อสำหรับคนที่มีพื้นที่ไม่เรียบนะคะ เราก็จะดัด แผ่นอันนี้ไว้เลย ตอนนี้เราก็จะขยับแผ่นไม่ได้แล้วนั่นเองนะคะ เราก็แค่ขันเข้าไปนี่ให้แน่นๆนะคะ นี่เองนะคะ การประกอบแปลงผักอัจฉริยะของหมูอ้วนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายแสนง่ายนะคะ หลังจากนี้เราแค่เทดินใส่แล้วก็ปลูกต้นไม้ได้เลยค่ะ การรีวิวสินค้าในส่วนของหมูอ้วนนะก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครสนใจที่จะสั่งสินค้าหมูอ้วนยินดีบริการส่งทั่วไทยนะคะ สามารถทักมาหาหมูอ้วนที่ ID Line ด้านล่างนี้เหมือนเดิมนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปดีๆนะคะ ยังไงก็ช่วยหมูอ้วนแชร์นะคะ เพื่อให้หมูอ้วนเนี่ยได้มีกำลังใจในการผลิตสินค้าดีๆต่อไปให้ทุกคนได้ใช้นะคะ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ